ข้อหนึ่งนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนออกจากบ้าน ขอให้ทุกท่านนะครับ ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ว่าพร้อมใช้งาน หากรถเสียกลางทางหรือประสบอุบัติเหตุ อาจต้องชดเชยค่าเสียหายอันมหาศาล ตัวคนขับรถเองก็เช่นกันนะครับ หากรู้สึกว่าไม่สบายหรือไม่พร้อมที่จะทำงาน ขอให้แจ้งออฟฟิศให้ทราบนะครับ เพื่อเปลี่ยนคนขับรถคนใหม่ ขอให้ทุกท่านนะครับ แต่งตัวอย่างสุภาพเรียบร้อย งดใส่เสื้อคอกลม และรองเท้าที่เห็นนิ้วเท้าครับ ตรวจความยาวของเล็บนะครับ และความสะอาดของช่องปากด้วย ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ ขอให้เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม กระดาษชำระนะครับ และทำความสะอาดรถยนต์ก่อนออกจากบ้านครับ ข้อสองนะครับ การรับลูกค้า รถต้องถึงโรงแรมหรือสนามบิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนเวลารับนะครับ เพื่อคนขับรถจะมีเวลาทำธุระส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการเช็คสภาพเครื่องยนต์ ทำความสะอาดรถ ทานข้าวหรือการแต่งตัวนั่นเองครับ ในกรณีที่รับแขกสายนะครับ ขอให้แจ้ง Operation ให้ทราบ สามสิบ นาทีก่อนเวลารับ เพื่อทาง Operation จะแจ้งแขกให้รับรู้ล่วงหน้าครับ และถ้าหากเกินเวลาที่รับแขกแล้ว ก็ให้โทรแจ้งเข้าที่ Operation ระบุตำแหน่งของตัวเองนะครับ และเวลาที่จะถึงโรงแรม ในเวลาระหว่างรอลูกค้านะครับ ห้ามสูบบุหรี่ในรถยนต์ และในกรณีทำทัวร์นะครับ และรอลูกค้าและไกด์อยู่ ให้เดินเครื่องไว้และเปิดแอร์รอลูกค้า เพื่อไม่ให้ลูกค้านั้นช้ำนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการขายออปชั่นเสริม และจอดร้านครับ ข้อสามครับ การพบลูกค้า ขอให้ทุกท่านนะครับ ยิ้มนะครับ และทักทายลูกค้าอย่างอบอุ่น และข้อความที่เราต้องสื่อสารให้แขกรู้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ชื่อของคนรถครับ สอง จุดหมายปลายทางที่จะไป สาม ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ และ สี่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ระหว่างทางครับ ข้อสี่นะครับ การปฏิบัติตัวระหว่างขับรถ ให้ทุกท่านนะครับ ทำงานบริการอย่างเต็มที่นะครับ และยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งโทรศัพท์มือถือเป็นระบบสั่นในขณะขับรถ และรับสายเฉพาะสายที่สำคัญเท่านั้น งดคุยธุระส่วนตัวเป็นเวลานานนะครับ และห้ามใช้คำหยาบเวลาขับรถ คนขับรถนั้นห้ามสูบบุหรี่นะครับ และเคี้ยวหมากฝรั่ง และหากเกิดอาการจามหรือไอ ให้ใช้กระดาษชำระปิดปากไว้ครับ ทางบริษัทเราไม่อนุญาตให้ลูกค้าสูบบุหรี่ในรถ แต่หากลูกค้าต้องการที่จะสูบบุหรี่ หรือใช้ห้องน้ำ ให้ทางคนขับรถนั้นเลือกปั๊มที่สะอาดให้แก่ลูกค้าครับผม เลือกเปิดเพลงและวิดีโอที่เหมาะกับประเภทลูกค้านะครับ ในขณะทำทัวร์ให้ทำตามความต้องการของมัคคุเทศก์และคนรถเองนั้นห้ามพลาดแถมมัคคุเทศก์นะครับ ห้ามพาญาติหรือเพื่อนนะครับ ติดรถไปเที่ยวด้วย โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ข้อ ห้า นะครับ การหารายได้เสริม ห้ามนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ มาขายให้แก่แขกโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางบริษัท แต่ทางเราอนุญาตนะครับ ให้พาแขกจอดซื้อของ แต่ห้ามบังคับลูกค้านะครับ และรายได้และกำไรนั้นแบ่งกันคนละครึ่งระหว่างพนักงานขับรถและบริษัทครับ หากขาย option ทัวร์นะครับ หรือโรงแรม โดยต้องให้บริษัทนั้นออก voucher ให้ ค่าน้ำก็แบ่งกันคนละครึ่งเช่นเดียวกันครับ หากขายทัวร์นะครับ โดยไม่ต้องนำมาเคลียร์กับทางบริษัท ให้เลือกเฉพาะสถานที่ที่ได้รับมาตรฐาน สะอาด บริการดีนะครับ และไม่แพงจนเกินไป และกำไรจากนี้นะครับ ให้คนรถทุกท่านนะครับ เก็บไว้เพื่อที่จะใช้ในการบำรุงรถยนต์ จ่ายค่าทางด่วน และนำสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าไว้ในรถครับ ข้อ หก นะครับ การส่งลูกค้า ขอให้เปิดประตูให้แก่ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดท้ายรถเพื่อนำกระเป๋าลงมา สอบถามกับแขกให้เรียบร้อยนะครับว่าไม่ได้ลืมของอะไรไว้ในรถ โดยเฉพาะรถตู้นะครับที่ทำกับแขกครอบครัว ขอให้ทุกท่านนะครับ เก็บค่าบริการให้เรียบร้อย และถ้าหากมีนะครับ ขอให้นัดหมายวันและเวลาที่จะรับส่งลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อ เจ็ด ครับ หลังจากเสร็จงานแล้ว ทางบริษัทอนุญาตให้รับแขกนอกติดตัวกลับไปนะครับ แต่ทางบริษัทนั้นจะไม่รับผิดชอบในการกระทำใด ๆ ขอให้เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการรับลูกค้าชุดถัดไป เก็บขยะและทำความสะอาดรถให้เรียบร้อย และหากในวันเดียวกันนั้นนะครับ มีลูกค้าชุดอื่น ขอให้วางแผนการเดินทางให้เรียบร้อยด้วยครับ